ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 197 ภัยที่ไม่มีเขามาก่อน จิงหมิงฮ่องเต้ทอดพระเนตรเหล่าบุตรชายที่คุกเข่าเรียงรายอย่างเงียบๆครู่หนึ่ง ต้องให้เวลาพวกเขาคิดทบทวนตัวเองสักหน่อย องค์ชายทุกคนหยดเหงื่อเต็มศีรษะอยู่ดีๆเสด็จพ่อก็เรียกพวกเขามาทำอะไรดูจากสถานการณ์แล้วคงไม่ได้เรียกมาชมเชยแน่แต่พวกเขาไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างมากก็แค่หัวเราะเยาะเรื่องที่เจ้าเจ็ดวิ่งไปฟ้องที่ศาลาว่าการพระนคร ช่วงเวลาที่หัวใจของเหล่าองค์ชายเต้นตุบๆจิงหมิงฮ่องเต้ก็ตรัสขึ้นวันนี้พวกเจ้าทำอะไรมาบ้าง องค์ชายทุกคนมองหน้าซึ่งกันและกัน เสด็จพ่อเอ่ยถามอย่างคลุมเครือเช่นนี้มันน่าหวาดกลัวเสียจริง พระเนตรของจิงหมิงฮ่องเต้ตกอยู่ที่องค์ชายใหญ่ องค์ชายใหญ่หัวเราะอย่างขมขื่นอยู่ภายในใจหนึ่งทีปริปากเอ่ยตอบอย่างรีบร้อนลูกอยู่ในจวนตลอดพะยะค่ะหลังจากกินข้าวเช้าเสร็จก็ไปเดินที่สวน จากนั้นอ่านหนังสืออีกพักหนึ่งพะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้ทอดพระเนตรไปยังไท่จือ ลูกอยู่ในตงกงตลอดพะยะค่ะหลังจากกินข้าวเช้าเสร็จก็ไปเดินที่สวนและอ่านหนังสืออีกพักหนึ่งเหมือนกัน จิงหมิงฮ่องเต้พลันตรัสแทรกนอกจากเรื่องเหล่านี้แล้ว ไม่ได้ทำเรื่องอื่นเลยหรือ หยดเหงื่อหนึ่งเส้นไหลจากหน้าผากของไท่จือลงไปไม่ขนาดนั้นหรอกกระมังเขาเห็นนางกำนัลรูปงามคนหนึ่งที่สวนดอกไม้เมื่อตอนเช้าก็เลยพานางไปหลับนอนที่พุ่มดอกไม้เสด็จพ่อถึงกับต้องลงโทษครั้งใหญ่เชียวหรือ หืมเมื่อเห็นไท่จืออ้ำอึ้งไม่ตอบจิงหมิงฮ่องเต้ขมวดคิ้ว ไท่จือนึกถึงองครักษ์จินหลินจึงดับความคิดที่จะโกหกและกล่าวอย่างอู้อี้ลูกพูดคุยความในใจกับนางกำนัลคนหนึ่ง พรวดไม่รู้ว่าใครกลั้นขำไม่อยู่เหล่าองค์ชายก้มหัวต่ำกว่าเดิม ความกริ้วของจิงหมิงฮ่องเต้ที่มีต่อเรื่องที่เจ้าเจ็ดถูกลอบฆ่าไม่ได้ตกอยู่ที่ไท่จืออย่างไรเสียไท่จือก็เป็นองค์รัชทายาทและไม่มีส่วนร่วมกับการทะเลาะวิวาทในครั้งนั้นยังไงก็ไม่มีเหตุให้ต้องลงมือกับเขา แต่สิ่งที่คิดไม่ถึงก็คือไท่จือมักมากในตัณหาถึงเพียงนี้ จิงหมิงฮ่องเต้กลั้นความโมโหเอาไว้แล้วทอดพระเนตรไปยังองค์ชายสามเจ้าสามเจ้าล่ะ พระมารดาขององค์ชายสามมีตำแหน่งต่ำจึงทำให้เขากลายเป็นคนที่ระมัดระวังตัวมากเป็นพิเศษหลังจากได้ยินจึงทูลตอบลูกพาฝูเกอเอ๋อไปขี่ม้าในสนามซ้อมรบในจวนพะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้เกิดความสนใจขึ้นมาเอื้อมฝูเกอเอ๋อขี่ม้าเป็นแล้วหรือ องค์ชายท่านอื่นแอบเบ้ปาก เจ้าสามเก่งเรื่องเอาอกเอาใจแต่เสียดายที่พระมารดาเป็นเพียงนางกำนัลถึงจะพยายามอย่างไรก็ได้แค่นั้น เพิ่งหัดเรียนพะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้พยักหน้า มีคนน่าไว้ใจสักคนเสียทีนอกจากไท่จือแล้วพระองค์ไม่ได้ตั้งความหวังกับลูกชายคนอื่นไว้สูงมาก ขอเพียงไม่เที่ยวก่อกรรมฐานชั่วตามอำเภอใจโดยไม่หวั่นเกรงก็เพียงพอ จากนั้นจิงหมิงฮ่องเต้ถามองค์ชายสี่ต่อส่วนองค์ชายห้าได้เตรียมคำตอบไว้แล้วแต่จิงหมิงฮ่องเต้กลับข้ามเขาไปแล้วถามองค์ชายหกกับองค์ชายแปดแทน องค์ชายห้าใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมทันทีทันใดเหตุใดเสด็จพ่อถึงข้ามเขาไปจากความเข้าใจในตัวเสด็จพ่อเป็นไปได้ยากมากที่ทำเช่นนี้เพราะไว้ใจเขาแต่เป็นไปได้สูงมากว่าเป็นการเหลือเขาไว้เพื่อจัดการคนสุดท้าย แล้วก็เป็นไปตามคาดหลังจากจิงหมิงฮ่องเต้สอบถามองค์ชายทุกคนจนเสร็จพระองค์ทอดพระเนตรมายังองค์ชายห้าสีพระพักตร์พลันเปลี่ยนเป็นนิ่งขรึมไหนเจ้าลองพูดมาวันนี้เจ้าทำอะไรไปบ้าง คนอื่นที่ได้ยินมองเห็นอาการและสีหน้าขององค์ชายห้าก็รู้สึกประหลาดใจ วุ่นวายกันมาครึ่งค่อนวันที่แท้ต้นเหตุคือเจ้าห้า ลูกๆไม่ได้ทำอะไรพะยะค่ะพอองค์ชายห้ารู้สึกตื่นเต้นสมองก็จะว่างเปล่า อวิจินคุกเข่าอยู่ตรงมุมปากพล่อยเผยรอยยิ้มเยือกเย็นออกมา เขาเคยพูดไว้แล้วว่าจะไม่ทำอะไรกับคนที่คิดถึงอาซื่อแต่ขอเก็บดอกเบี้ยก่อนเล็กน้อยก็ไม่เลว ไม่ได้ทำอะไรแล้วเจ้าถึงไปปรากฏตัวใกล้ๆตรอกซอยเชเวียจือถนนชิงถงด้วยเหตุใด องค์ชายห้าตกใจตะลึงงัน ตรอกซอยเชเวียจือถนนชิงถงอะไรกันเขาไปแถวจวนตงผิงปัวต่างหาก พูด เสียงตะโกนของจิงหมิงฮ่องเต้ทำให้องค์ชายห้าตกใจจนพลั้งปากลูกไม่ได้ไปพะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้ได้ยินยิ่งโมโหความสงสัยที่มีเพียงสองส่วนในตอนแรกพลันพุ่งเป็นห้าส่วนทันทีจนถึงเวลานี้แล้วเจ้ายังแกล้งโง่อยู่อีกหรือ เจ้าคิดว่าองครักษ์จินหลินเป็นเพียงของประดับหรืออย่างไร องค์ชายห้ารู้สึกถูกกล่าวหาอย่างร้ายแรงลูกไม่ได้ไปตรอกซอยเชเวียจือถนนชิงถงจริงๆเดี๋ยวนะตรอกซอยเชเวียจือฟังดูคุ้นๆองค์ชายห้ากลอกตาพลางนึกคิดสุดท้ายสายตาก็กวาดไปตกอยู่ที่อวิจินที่อยู่ไม่ไกลพลันชะงักและสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีทันใด เขานึกออกแล้ว ที่พักของเจ้าเจ็ดอยู่ที่นั่นหลังจากวันที่ออกจากฝ่ายข้าราชการพลเรือนเขาเคยส่งคนไปสืบคิดไว้ว่าจะหาโอกาสจัดการเจ้านั่นให้สาสมเสียหน่อย จิงหมิงฮ่องเต้ทอดพระเนตรองค์ชายห้าอย่างผิดหวังตรัสนิ่งๆวันนี้เจ้าเจ็ดถูกลอบฆ่าใกล้ๆที่พักพวกเจ้าได้ข่าวหรือไม่ ลูกได้ข่าวแล้วพะยะค่ะเหล่าองค์ชายเอ่ยตอบแต่สีหน้าที่มององค์ชายห้านั้นพูดยาก องค์ชายห้าเริ่มเข้าใจสถานการณ์และได้สติเสด็จพ่อเรื่องน้องเจ็ดถูกลอบฆ่าไม่เกี่ยวกับลูกนะพะยะค่ะ ทำไมพอเจอเจ้านั่นแล้วซวยเช่นนี้องค์ชายห้ามองไปยังอวิจิน อวิจินกลอกตาและยิ้มอ่อนให้เขา สมองขององค์ชายห้าพลันเกิดเสียงวิง ซวยแล้วถึงจะกระโดดลงแม่น้ำหวงเหอเพื่อชำระล้างแต่ก็คงล้างไม่สะอาดแล้วล่ะ จิงหมิงฮ่องเต้โกรธจัดเมื่อบุตรชายคนที่ห้าไม่ยอมรับผิดข้าถามเจ้าว่าเจ้าไปอยู่ที่นั่นได้อย่างไร หากต้องการตรวจสอบให้กระจ่างแจ้งพระองค์จะให้องครักษ์จินหลินรับเรื่องไว้ทำไมกันเล่าเจ้าห้าเจ้าลูกไม่มีสมอง ลูกองค์ชายห้าอ้าปากพงาบคิดข้ออ้างที่เหมาะสมไม่ออกไปชั่วขณะ ความผิดลอบฆ่าเจ้าชีเขายอมรับไม่ได้แน่นอนเพราะเขาก็ไม่ได้เป็นคนทำตั้งแต่แรก ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนดีคนไหนที่ทำแทนฟ้าแล้วเรื่องที่เขาชอบคุณหนูจวนปัวก็ยิ่งพูดออกมาไม่ได้เด็ดขาด ลูกแค่ว่างไม่มีอะไรทำ ก็เลยไปดูงานไว้ทุกจวนหยงชังปัวพะยะค่ะ องค์ชายห้ารีบอธิบายเมื่อเห็นสีพระพักตร์ของจิงหมิงฮ่องเต้ตึงแน่นไปหมดไม่ทราบว่าเสด็จพ่อทรงได้ข่าวหรือไม่หยงชังปัวสองสามีภรรยาเสียชีวิตวันเดียวกันลูกรู้สึกแปลกใจยิ่งนักก็เลย พอได้แล้วจิงหมิงฮ่องตั้งตรัสแทรกองค์ชายห้าเพราะทนฟังต่อไม่ไหวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าขอกักบริเวณเจ้าให้อยู่แต่ใจนวลหลู่อ๋องเป็นเวลา3 เดือนหักเงินเดือน1 ปี เสด็จพ่อลูกถูกกล่าวหาลูกสาบานต่อฟ้าดินลูกไม่ได้ส่งใครไปฆ่าน้องเจ็ดจริงๆพะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้กลั้นความยากเตะองค์ชายห้าให้กระจุยเอาไว้แล้วตรัสตำหนิเจ้าโง่ถ้าเจ้ากล้าทำร้ายพี่น้องกันเองเจ้าคิดหรือว่าข้าจะลงโทษเจ้าเพียงเท่านี้ องค์ชายท่านอื่นส่ายหัวกันลับๆขอบใจในความโง่ของเจ้าห้าที่ทำให้พวกเขาถูกตำหนิน้อยกว่า จำเอาไว้ข้าลงโทษที่เจ้าขาดศีลธรรมครอบครัวผู้อื่นมีคนเสียชีวิตเจ้าไม่เพียงแต่ไม่มีความเห็นใจแต่กลับไปดูเพราะความแปลกใจ นี่คือสิ่งที่ท่านอ๋องควรจะทำหรือ ลูกผิดไปแล้วพะยะค่ะองค์ชายห้าแสดงอาการหมดอาลัยตายยากมีความรู้สึกเหมือนความซวยตกลงมาจากฟ้า พวกเจ้าด้วยอีกคนจิงหมิงฮ่องเต็กหวาดสายพระเนตรเหล่าองค์ชายไปด้วยสีพระพักตร์ที่นิ่งดุลน้ำนิ่งพึงระมัดระวังในวาจาและการกระทำเป็นคนสุภาพและประหยัดมัธยัสถ์ให้ความเขาต่อพี่น้องและมิตรสหายคุณสมบัติเหล่านี้อย่าลืมเด็ดขาด น้อมฟังคำสอนของเสด็จพ่อ เหล่าองค์ชายเข้าใจสักทีว่าจุดประสงค์ที่เรียกมาลงโทษด้วยการคุกเข่าคือให้พึงระมัดระวังในวาจาและการกระทำเป็นคนสุภาพและประหยัดมัธยัสถ์ให้ความเขาต่อพี่น้องและมิตรสหาย นี่เสด็จพ่อกำลังสงสัยว่าคนที่ทำร้ายเหล่าชีคือหนึ่งในพวกเขาพูดไปพูดมาก็เพื่อบอกเป็นในว่าอย่าหาทำอีก นี่ถึงเรียกว่าประสบภัยที่ไม่มีเค้าลาง ภายในใจของเหล่าองค์ชายพลันเกิดความคิดนี้ขึ้นมาพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายแต่พอเห็นองค์ชายห้าที่ร้องห่มร้องไห้ก็รู้สึกโล่งใจ มีตัวเปรียบเทียบสิถึงจะดีเมื่อเทียบกับพวกเขาเห็นชัดแล้วว่าเป้าหมายหลักที่เสด็จพ่อสงสัยคือเจ้าห้า ออกไปกันเถิดไท่จื่อเจ้าอยู่ก่อน วินาทีนี้ สภาพจิตใจของเหล่าองค์ชายเหมือนจะดีขึ้นเล็กน้อย ขอแค่ไท่จื่อซวยพวกเขาก็สบายใจ ไท่จื่อซวยทั้งปีคงต้องหาวันไปถวายธูปสักหน่อยแล้ว ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 198 ชุนกุย จู่ๆก็ถูกตาแก่ที่พ่วงด้วยตำแหน่งโอรสแห่งสวรรค์สั่งสอนโดยไร้เหตุผลอารมณ์ของเหล่าบรรดาองค์ชายจึงไม่ดีเท่าไหร่ตอนเดินออกจากพระราชวังต่างก็เดินออกไปด้วยสีหน้าไม่สบอารมณ์ อารมณ์ขององค์ชายห้านั้นแย่กว่าใคร เขาไม่ได้ทำอะไรแต่กลับถูกจำกัดบริเวณ3 เดือนและยังถูกหักเงินเดือน1 ปีที่สำคัญในพระทัยของเสด็จพ่อตนยังกลายเป็นผู้ต้องสงสัยที่ทำร้ายพี่น้องนี่มันเป็นความซวยที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันจริงๆในบรรดาองค์ชายทุกคนอวิจินคือคนที่นิ่งที่สุด พอชำเลืองมองแล้วเห็นสีหน้าและอาการสบายใจของเขาองค์ชายห้ารู้สึกโกรธมากจึงก้าวฉับๆเข้าไปใกล้หยุดเดี๋ยวนี้นะอวิจินมององค์ชายห้าหนึ่งทีพร้อมกับขยับปากขึ้นยิ้มให้ความเคารพกับพี่น้องและมิตรสหาย องค์ชายห้ากลั้นความโกรธเอาไว้จะกลืนลงไปก็ไม่เต็มใจจะระบายออกมาก็ไม่กล้า เพิ่งออกมาจากพระราชวังหากว่าเขาทะเลาะกับเจเจเสด็จพ่อคงจะถลกหนังเขาออกเป็นแน่ ฝากไว้ก่อนเถอะในที่สุดองค์ชายห้าก็ทำได้เพียงทิ้งคำพูดนักเลงสะบัดชายเสื้อแล้วเดินจากไปอวิจินยกมือขึ้นกดบาดแผลตรงแขนตรงบาดแผลถูกพันไว้ด้วยผ้าสีขาวเป็นผ้าของเจียงซื่อ เมื่อนึกถึงคำพูดเย็นชาของเจียงซื่ออวิจินพลันรู้สึกเจ็บจี๊ดขึ้นมาตรงบาดแผล น้องเจ็ดเสียงนุ่มนวลเสียงหนึ่งดังขึ้นอวิจินปฏิบัติกับคนอื่นอย่างเย็นชาพี่สี่มีเรื่องอะไรหรือ องค์ชายสี่อัดอั้นจนเกือบขาดอากาศหายใจตายหลังปรับอารมณ์เสร็จก็ยิ้มให้ด้านนอกไม่ปลอดภัยไปพักที่เรือนข้าสักพักเถอะวันนี้พอได้ยินว่าเจ้าถูกลอบฆ่าข้ากับพี่สะใภ้เจ้าเป็นห่วงเจ้ามากอวิจินยิ้มแต่ไม่พูด เขาเพียงจะรอฟังว่าฝ่ายตรงข้ามจะแต่งเรื่องนี้ต่อไปอย่างไร องค์ชายสี่ไอเบาๆหนึ่งทีแล้วตบที่ไหล่ของอวิจินไปเถอะอวิจินยกมือขององค์ชายสี่ออกไม่ดีกว่าขอรับข้าคุ้นเคยกับการอยู่คนเดียว สำหรับเขาแล้วนอกจากอาซื่อแล้วนอกนั้นคือคนนอกเขาเป็นคนไม่ชอบอยู่กับคนนอก เมื่อเห็นว่าอวิจินเดินไปแกล้วองค์ชายแปดที่มีความสัมพันธ์นับว่าพอใช้ได้ขยับเข้ามาใกล้องค์ชายสี่แล้วเอ่ยด้วยคำพูดที่นำมาซึ่งความแตกแยกพี่สี่ พี่นับเขาเป็นพี่น้องแท้ๆแต่เขากลับไม่คิดเช่นนั้นเลยนะขอรับ สายตาขององค์ชายสี่ยังคงจับจ้องอยู่กับแผ่นหลังตรงที่เดินออกไปไกลเขายิ้มน้องเจ็ดเติบโตอยู่ด้านนอกพระราชวังตั้งแต่เด็กเขาไม่เหมือนกับพวกเราอยู่แล้วยังไงข้าก็หวังว่าพี่ๆน้องๆทุกคนจะเข้าใจ พี่สี่ช่างเป็นคนดีเสียจริงองค์ชายแปดเบ้ปาก องค์ชายสี่ไม่กล่าวสิ่งใดอีกแต่ภายในใจกลับยิ้มเย็นชา จะเป็นคนดีหรือไม่ไม่สำคัญเอาเป็นว่าการพูดสิ่งดีๆไม่เอาเจ้าเจ็ดยิ่งไร้เหตุผลมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งดูเป็นคนมีคุณธรรมมากเท่านั้นและสิ่งที่เสด็จพ่อต้องการเห็นมากที่สุดก็คือการให้ความเคารพกับพี่น้องและมิตรสหายมิใช่หรืออวิจินกลับมาถึงที่พักในตรอกซอยเชเวียจืออีกครั้งพอกลับมาถึงก็ล้มตัวลงที่เตียงและมองขึ้นไปบนมุ้งโดยไม่พูดอะไรสักคำหลงต้านแอบชะโงกหัวมาดูพร้อมกับพูดกับเหลิงอิงอย่างเป็นห่วงเล็กน้อยเจ้านายยังมีพิษตกค้างใช่หรือไม่ข้าดูแล้วรู้สึกแปลกๆ หลงต้านกลอกตาขาวช่วยพูดภาษาคนหน่อยได้หรือไม่ ให้มาพูดกับเหลิงอิงที่เป็นเหมือนกระบอกไม้ไผ่นิ่งเงียบไม่พูดไม่จามิสู้ไปคุยกับเอ้อหนิวยังจะดีเสียกว่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่น่าแปลกจริงไม่ง่ายเลยที่เหลิงอิงจะพูดออกมาหลายคำ หรือเจ้าเข้าไปปลอบดูหน่อยหลงต้านคะยั้นคะยอเพื่อนเหลิงอิงส่ายหัวเขาแค่เป็นคนพูดน้อยแต่ไม่ได้โง่เวลานี้ถ้าเข้าไปปลอบก็เหมือนวิ่งเข้าหาความตาย หลงต้านครุ่นคิดไปมาจึงกวักมือให้กับเอ้อหนิวที่ฟุบอยู่ตรงกำแพงเอ้อหนิวไปดูสิว่าเจ้านายเป็นอะไรไปทำให้เจ้านายดีใจหน่อยไว้ข้าจะทำเนื้อวัวตุ๋นให้กิน เอ้อหนิวมองหลงต้านอย่างเหยียดหยามจากนั้นก็มุดเข้าไปในห้อง ภายในห้องเงียบสงัดเอ้อหนิวมาถึงข้างเตียงถีบขาหลังหนึ่งทีและกระโดดขึ้นไปนั่งลงข้างๆอวิจิน อวิจินหันมองเอ้อหนิวครู่หนึ่งแล้วยิ้มออกมา จากนั้นลูบคลำขนที่หลังของมันพลางกล่าวต่อไป เจ้าจะกระโดดขึ้นเตียงขาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แล้วนะเข้าใจไหม เอ้อหนิวเอียงหัวมองเจ้านายโฮ่ง ลงไปเร็วขนร่วงเต็มไปหมดแล้วอวิจินพูดด้วยสีหน้านิ่งเรียบ เอ้อหนิวไม่เคยกลัวใบหน้าที่นิ่งเรียบของอวิจินมันกัดชายเสื้อแล้วดึงลงใต้เตียง เอ้อหนิววอวอวิจินเตือนด้วยการลากเสียงยาว ตอนนี้เขาไม่มีอารมณ์มาเล่นกับเอ้อหนิวจริงๆ เอ้อหนิวยังคงดึงเขาให้ลงไป อวิจินจึงลุกขึ้นด้วยสีหน้านิ่งและยอมให้เอ้อหนิวลากเขาไปถึงสวน ใกล้จะเที่ยงวันแล้วใบไม้บนต้นเหอหวนกลางสวนมีแสงสีขาวส่องแสงสว่างไสวสิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ในส่วนลึกของใบไม้ส่งเสียงชวนให้น่ากลุ้มใจ เอ้อหนิววิ่งไปตรงมุมหนึ่งจากนั้นเริ่มขุดเวลาผ่านไปไม่นานมันก็ขุดสิ่งของสิ่งหนึ่งขึ้นมามันคาบเอาไว้และนำมายัดที่มือของอวิจิน นั่นคือลูกลมที่ทำขึ้นจากหวายแม้ว่ามันถูกฝังในดินจนดูเก่าไปบ้างแต่ยังคงความประณีตงดงามเอาไว้ อวิจินจำได้แล้วนี่คือลูกหวายสานที่เอ้อหนิวเห็นเด็กหลายคนเตะเล่นเมื่อตอนที่เพิ่งมาถึงเมืองหลวงมันเกือบสร้างเรื่องแย่งลูกนี้กลางถนนเขาจึงสั่งให้หลงต้านไปซื้อมาให้มันหนึ่งอัน เอ้อหนิวชอบนำของรักฝังไว้ในหลุมแล้วลูกหวายสานก็เป็นสิ่งของหนึ่งในนั้น อวิจินมองดูลูกหวายสานในมือหัวใจที่เย็นเยือกก็อบอุ่นขึ้นมา สาวน้อยใจร้ายนั่นหากทำให้เขาเสียใจอีกเขาอยู่กับเอ้อหนิวแทนก็แล้วกัน เอ้อหนิวมองเจ้านายหนึ่งที ไม่รู้ว่าเจ้านายคิดอะไรเรื่อยเปื่อยอะไรอีกหากว่าเก่งจริงก็รีบๆพานายหญิงกลับมาสักทีมันจะได้หายห่วงเอ้อหนิวมองไปที่ประตูเรือน สมองที่คิดอะไรง่ายกว่าสมองมนุษย์พลันมีเหตุการณ์น่ากลัวบางอย่างแล่นผ่านไป หลังจากที่เจียงซื่อเดินออกมาจากบ้านเช่านางไม่ได้กลับจวนตงผิงปัวแต่นางไปที่สวนป่าแห่งหนึ่งบนภูเขา วันนี้คือวันคริสต์มายันเป็นวันที่นางเฝ้ารอมานาน นางเลือกที่จะออกจากหยงชางปัววันนี้ซึ่งก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยวันคริสต์มายันพลังหยินเพิ่มพลังหยางลดวันนี้เป็นวันที่พลังหยินหยางอยู่ในจุดสมดุลมีความละเอียดอ่อนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การหล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตประหลาดบางอย่าง นางจะเลี้ยงหนอนพิษกู่ชนิดหนึ่งร่างแม่ของหนอนพิษกู่จะเกาะอยู่บนต้นไม้ที่มีชื่อเรียกว่าไทผิงตอนเกิดใหม่มันจะนอนอยู่ที่โคนของต้นไม้แล้วค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นไปบนยอดที่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุดในวันคริสต์มายันหลังจากวันคริสต์มายันผ่านไปหากว่าไม่มีใครหยิบร่างแม่ของหนอนพิษกู่ที่เกาะติดเหมือนเป็นเนื้องอกบนต้นไม้ร่างแม่ก็จะแตกออกและทุกอย่างจะกลับคืนสู่ฝุ่นธุลีอีกครั้ง เจียงซื่อไม่อยากพลาดวันนี้แล้วรอใหม่ปีหน้าต่อจากนี้ไปนางมีสิ่งที่ต้องทำอีกมากมายการมีหนอนพิษกู่ชนิดหนึ่งอยู่ในมือก็ถือว่ามีวิธีมากขึ้นอีกหนึ่งวิธี เจียงซื่อนั่งอยู่บนยอดไม้สูง นางหยิบร่างแม่หนอนพิษกู่มาไว้ในมืออย่างไม่ลังเล หนอนพิษกู่ชนิดนี้มีชื่อไพเราะมากว่าชุนกุยสามารถเก็บมันเอาไว้ภายในมือด้วยวิธีพิเศษเหมือนหิ่งห้อยมายาและหล่อเลี้ยงมันด้วยเลือดเนื้อ เมื่อชาติก่อนนางเคยเลี้ยงหิ่งห้อยมายาแต่ไม่เคยเลี้ยงหนอนพิษกู่ เมื่อคิดถึงตรงนี้เจียงซื่อหัวเราะเยาะตนเองตอนนั้นนางคิดว่าไม่ถึงขั้นต้องใช้พิษกู่นี้และดูถูกความสามารถของมันพอคิดดูแล้วนางช่างโง่เขลาเสียจริง บนโลกนี้ไม่มีความสามารถใดที่ไร้ประโยชน์มีแต่คนที่ไร้ประโยชน์ พิษกู่นี้ใช้ชีวิตอยู่ตรงฝ่ามือของเจ้านายตัวมันเล็กเท่ากับเหรียญเงินทองแดงแต่ความจริงมันมีจำนวนที่ไม่อาจประมาณได้พวกมันสามารถเข้าไปอยู่ในร่างกายศพได้เหมือนกับฝุ่นขยับศพให้มีการเคลื่อนไหวได้ตามเจตจำนงของเจ้านายคนที่ไม่รู้จะคิดว่าผู้ตายฟื้นคืนชีพหรือแกล้งเป็นศพมันจึงได้ชื่อว่าชุนกุย การได้ชุนกุยมาอย่างราบรื่นทำให้เจียงซื่อวางใจลงได้อีกหนึ่งเรื่อง นางกระโดดลงจากต้นไม้เบาๆฝ่าเท้ากระทบกับพื้นที่มีหญ้าขึ้นหนาแน่นแต่แทบไม่มีเสียงดัง นางขยับไปมาเพื่อทรงตัวจากนั้นยกมือขึ้นจัดผมเผ้าที่หลุดออกมาแต่แล้วการกระทำก็หยุดชะงัก บริเวณไม่ไกลมีชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งกำลังมองหญิงสาวที่ตกลงมาจากฟ้าด้วยสีหน้าตะลึงงัน